สวัสดีครับพบกับครัวจานะครับผมวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำลาบปลายี่สกครับผม ปลายี่สกนี้เราสับให้ละเอียดต้มให้สุกแล้วก็มาปรุงข้างนอกครับผม ใส่เกลือไม่ต้องมากครับแค่หยิบมือครับผม แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงทั้งหมดเลยครับ เมื่อใส่ครบหมดแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ น่าทานไหมครับ กับลาบปลายี่สกสไตล์ครัวจานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับครัวจานอ๊ะด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ